สวัสดีครับ มาดูน้ำหน่อยครับนี่ ที่นานี่ สรุปแล้วท่วมครับ ข้าวใกล้จะแก่แล้วด้วย ถ้าอาทิตย์นี้นะ ถ้าลงแห้งหมด ก็เกี่ยวได้ แต่น้ำมันไหลครับ น้ำไหล เขามาดักตาข่ายกันเต็มไปหมดเลย ดูข้าวสิครับเนี่ย ใกล้แก่แล้วด้วย เหลือไอ้กกๆ นี่เขียวนิดๆ ภายในอาทิตย์นี้ถ้าแห้งหมด ยุบนะ ได้ ไม่เสีย ถ้าไม่แห้งก็สัก 2 อาทิตย์ก็เรียบร้อย ดำเลย เดี๋ยวดักข่ายก็เต็มไปหมดเลย ปลามาครับ ปลามาตามน้ำอะ ปลาหมอเยอะ ปลาหมอปลาค้ออะไรนะ มาตามร่องน้ำสิครับ มาตามฝนนะ เมื่อคืนมันตกมาหน่อยนึงแต่ไม่มากไง เข้าดีซะด้วยสิ เห็นไหมครับนี่ เป็นแบบนี้นะครับ สวยครับ ริมถนนเลยเนี่ย ลงไปไม่ได้ครับ ต้องใช้เรือ ลงถนนแถบโน้นเลย วิ่งที่เถียงนานะครับนะ ไปไม่ได้แล้ว น้ำทั้งนั้นเลย น้ำฝนเนี่ย ดักข่ายได้ดี เสาไฟฟ้านี่ ข้าว กข แต่มันไม่สูงไง ข้าวมันเตี้ยแล้วไม่ได้ข้าวหนีน้ำไง ไม่ใช่ข้าวทำนาปีครับ มันเป็นข้าวนาปังเนี่ย เป็นอย่างนี้ เนี่ย ต้นอย่างเงี้ย เตี้ยๆ ขนาดนี้เนี่ย มันหล่นมานี่ก็ขึ้นเนี่ย นี่ก็หว่าน ที่นี่ใช้ดำหมด ขึ้นเยอะเลยเนี่ย เดี๋ยวต้องหาตาข่ายมาดักปลาซะแล้ว ปลาเยอะครับ มันลึกก็สิ นี่นานี่ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่มีฝนมันเยอะ พายุมันเข้า ธรรมดาไม่มีอย่างนี้นะครับ ดินที่มันสูง ประมาณนี้ครับ ข้าวดีครับ ให้ดูข้าวนะครับ ดูใกล้ๆ ไม่ได้ เดี๋ยวซูมให้ดูก่อน ลงไปไม่ได้ น้ำมันลึกอะ มันเป็นข้าวกะ ข้าวนาปังครับ 3 เดือนกว่าๆ นี่ภายใน 2 อาทิตย์ถ้าแห้งหมดนะ เกี่ยว จะได้ไม่เสีย ประมาณนี้ นี่นะครับ สวัสดีครับ